สวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ครับ เสียงอาจจะรบกวนนิดน้อยนะครับต้องขออภัย คลิปเครื่องเสียงบ้านๆครับพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นเครื่องเสียงบ้านๆเมื่อนี้มานำเสนอเครื่องเสียงวัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งเครื่องเสียงวัดที่ผมได้ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมกัน เพิ่นได้ปรับปรุง ขึ้นมาค่อนข้างหลายนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันว่า มีสเปคมีอย่างจังใดแน่ในคลิปนี้ครับสำหรับเครื่องเสียงวัดนะครับ งานนี่คืองานทอดเทียนนะครับ กะสิมี mix นะครับ mix แบบเครื่องเสียงบ้านๆนะครับ ราคาประหยัด แล้วก็มี ปลั๊กไฟติด rack นะครับ ไมค์ลอยครับไมค์ลอยสองสองตัว เนี่ยเพราะว่าสรภัญญะนะครับ จะมีการประกวดร้อง อ่าสวดมนต์นะครับสวดมนต์ทำนองสรภัญญะ นะครับ ใส่ไมค์สี่ตัวครับไมค์ลอย กะไมค์ลอยแบบบ้านๆคือเก่านะครับ แล้วก็จะมีปลีนะครับ ปลีคาราโอเกะนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ว่า
ให้หาแทนความรู้
เป็นหยังคือมีปีกันมา ใส่งานยังไงนะครับมีมิกและยังมีปีนะครับเดี๋ยวจังเว้ากัน
ให้หาแทนความรู้ติดตัวไว้
แล้วก็มีคอร์ดนะครับ
คอยขับนอตัวแก่
คอร์ดสามทาง นะครับ
นั่นเท่า
คอร์ดสามทาง
แม่ละแก่มา
ระบบนี้นะครับเล่นแบบสามทาง ซึ่งไฟก็ตามที่เห็นนะครับ ไฟมา
แม่ละแก่มา
ประมาณสองร้อย
ลูกหลาน
ร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยนะครับ ไฟก็
เอ้ย
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็แอมนะครับ power amp จะมีอยู่สามแท่น ซึ่งสามทางเนี่ยก็ต้องใส่สามแท่นอยู่แล้วนะครับ จะเป็น เอ็น พี อี นะครับ รุ่น เอ็กซ์ แอล พันนะครับ เอ็กซ์ แอล พันนี่ครับกลางเอ้ยครับเสียงแหลมนะครับ
แล้วพอจะเจ็ดขวบได้โพธิ
แล้วก็ N เอ็น
ราชบาสี
พีอี ในซีรีส์
พญาศรีสุโธ
เอ็กซ์ แอลเพื่อนนะครับซีรีส์ เอ็กซ์ แอลพันสอง
มีตังบัญชาใส่
นะครับ
ให้ขุดสาหวังไว้
พันสองเนี่ยครับเสียงกลางครับ
หาลาลิงสามอย่างแล้วก็ปลูกดอกไม้ดวงตาสีจัน
ครับเสียงกลาง แล้วก็ Modify นะครับ
จากหนึ่งปลูกดอกไม้ปทุมราชบัวหลวง
Modify รุ่นพี เอ็กซ์ เอส
จากหนึ่งเป็นขุนไทยแม่นดอกบัวขาวแย่
สองพันห้าครับ ขับเบส มีอยู่สามแท่นนะครับ
จากหนึ่งเป็นผู้บนแท้เลี้ยวน้ำบัวกาบกับมืออาบน้ำ
แล้วก็ เรื่องของไมค์ลอยนะครับกับประมาณนี้นะครับ
วันพระ มือนั่นพระจังใหญ่ออกไปแหกหน้าควร
นี่นะครับไมค์ลอย
พระกุมารก็ไปนำประทับส้มผู้ว่า
ยี่ห้อจัมเปอร์นะครับ
แต่ตะเว้นยังเจ้าให้งาม
แบบบ้านๆเองนะครับแล้วก็
อวย เอ้
เซยานะครับเซยา
ยบ่ อัศจรรย์หูไม่บ่มีหายห่างทิ้ง
ยี่ห้อเซยากับตัวนี้นะครับ บ้านๆคือกันนะครับ
สูงเสไทยกระทูนบอกท่านการพระผู้บานพุทโธกระจืนต้มพระไทยทานจังเสด็จเมื่อบ้านพระผู้บานชมชื่นเห็นกุมารลาพื้น
ตัวนี้นะครับครับเสียงแหลม จรวด ข้างละสองดอกแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ครับเสียงกลาง
หวนมองสิบหกปีแล้วพี่น้องพญาพอ
กลางสิบห้านิ้ว
ให้หาเอาภรรยาคู่ห้องมาให้
ข้างละสามนะครับ ตัวนี้ข้างละสาม
ชื่อว่าสุนทราไทยพิมพามาทำนองเป็นผู้พันผู้น้องของ
แล้วก็ตัวนี้ครับครับเบสสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้ว ข้างละสามเช่นกันครับ
แม่พระองค์มาจากผู้ประเทศตรงของเต่าม่านดอน
ก็เสียงค่อนข้างดีนะครับ อยากให้มาฟัง
เมืองกระเดืองหินดังฟอง
หนางาน เองเราก็จะรู้นะครับว่าเสียงเป็นยังไง
พอต่างหมอของตามและมีประกาศให้แก่โพธิราชทางทุ่งใจนางฟ้อง
หลักการในการต่อนะครับ ก็ต่อจาก mix นะครับ ต่อจาก mix
อาพิธีถูกต้องข้องหีบปางหลัง
นะครับ mix นี่จะบ่ได้ใส่ไม้นะครับ
ก่อนเสด็จยิ่งความมี ลืมด่าเขา
เนื่องจากไอ
นโยบายของเจ้าเอาเมียแต่ยัง
เอฟเฟกต์ของ pre จะเหมาะสมกับการ
เอ้
สวดมนต์มากกว่านะครับ
ย
ก็เลยใส่ใส่
นอ
pre นะครับไม่
คืออยากให้ต้อมตุ่มคล้องบ้านนางกอง
สองชุด ตัวนี้ใส่เปิดเพลงอยู่นะครับ
คืออยากให้ถูกต้องของลาดเป็นกษัตริย์
ต่อ mix นะครับ
ให้ลืมไล่ข้างสูงบวชขึ้นคนไทยไว้
ต่อ mix เข้าที่ pre นะครับ เข้าที่
อยู่กับพิมพ์ผ้าไทยมุตตา
pre แล้วก็จาก pre
ห่วงหรือละไปนอนคอยเลี้ยงดังดีเขาให้ลืมไล่อันไปบวชเป็น
ลงไปหา cross นะครับ จาก cross แยกออกไป เป็น power amp สามแท่นนี่นะครับ
คือดังขอพังด้วยแต่เกิดมาข้าวหน่อย
ก็โดยประมาณกับประมาณนี้นะครับพี่น้อง
จ่อยบ่ไปใส่จักเทือ
แล้วก็ยี่ห้อ mix นะครับเป็น jumper
เขา ว่ากระเด็นออกจากบ้าน
ตัวนี้นะครับพันกว่าบาท
ลงเมืองไปเห็นเทวทูตเมือง
ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเบิ่งมีมีแจ็คแบบ
ต่างพ่อพ่อโลกคนแนว
combo นะครับสามารถใส่ jack phone jack
นี้ เห็นคนเจ็บคนไข้คนส
เอ็กซ์ แอลอาร์ได้ สี่ channel นะครับพันกว่าบาทหนึงนะครับเนี่ย
ทอดพระเนตรพบต่อคนเฒ่า
แล้วก็ ปลั๊กปลั๊กไฟกับ jumper นะครับ แต่ว่าเสียบ power amp บ่ได้นะครับ พี่น้อง
ใจงอย
แล้วก็ไมค์ลอยครับไมค์ลอยกับ jumper อีกนะครับ
เข้าไปพอ
คือทั้งหลวงพ่อเพิ่นไป
กานี
จัดซื้อมาเองนะครับ แล้วก็ผมก็ได้มาดูแลให้ แล้วก็ pre นะครับ pre จะเป็น jumper
นัวขึ้น
ที่แรกนะครับต่อแค่ mix mix เข้า cross เลยเสียงกับ
สนมนอกหมูนอน
บ่พอใจนะครับ
กระเทือนหาคอน
เสียงบ่
ไปหมด
บ่ได้กันปานใดก็เลยเพิ่นซื้อตัว pre มาแล้วก็เลยใส่งาน pre นำ
ตุ่มปลา
แล้วก็การปรับจะละเอียดขึ้นนะครับรู้สึกว่าเสียงจะ
น้ำไหลไหลกระฟองนั่นโอ้นอที่นาย
เป็นที่น่าพอใจนะครับ หลังจากที่ต่อ mix เข้า pre
คนป่าปล่อยล่างถุงกีไปเคียนหัวโอ้ย
เสียงดีกว่ากันนะครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ
คืนหมอง
จังไดคันเสียงบ่ได้ยินที่ไหนต้องขออภัยนะครับ อยู่ในงาน
ปาน
Power Amp สามแท่นนะครับ
จะนึงพ่อเสียงคอนสถานไก
สองสองแท่นนี่หนักขนาดนะครับพี่น้อง
ทอดพระเนตรนอไทย
แบบหม้อแปลงครับ ตัวนี้มีหม้อแปลงสองลูกครับ
ตางก็คือสนม
ตัวนี้ หม้อแปลงสองลูก ตัวนี้ก็หม้อแปลงสองลูกครับ
สนมน้ำลายย้อน
ตัวนี้หม้อแปลงลูกเดียวแต่ก็หนักขึ้นกันนะครับ
เอ
แต่วัดนิดเดียวครับ วัด
อ
ก็ไมค์ลอยตัวนี้ก็ลัก
เสียงกัดเกี่ยวกับ
น่าจะลักพันนะครับเบิ่งลักษณะแล้วก็บ่ได้ท่านได้ถามยาคู่เพิ่นนะครับซื้อมาใหม่
นี่นอโลก
ตัวนี้อยู่ที่สองพันกว่าบาท
ทำไมนอโลก
ไมค์ลอยตัวนี้ครับ jumper
โอ้ย
ก็พอได้ใส่นะครับ
พี่
เดี๋ยวเบิ่งหลังแท่นครับ หลายท่านอาจจะเคยต่อแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
ลาเดียว
แบบบ้านๆอีหลีครับ นี่นะครับ มาเบิ่งหลังแท่น ว่าการต่อจังไดครับ นี่
จอจอ
นี่ครับ
เขา
ใส่ปลั๊กแบบบ้านๆเลยครับ ต่อสายลำโพงนะครับ นี่บ่แม่นเสียบปลั๊กนะครับ
เขา
เป็นการต่อสายลำโพง แต่ว่า mark ไว้ว่า
สู่ฟัง
ข้างใดเป็นสีหยังนะ mark ไว้ข้างใดเป็นบวกข้างใดเป็นลบนะครับ mark ไว้ แบบนี้ก็ดีครับพี่น้อง
โอ้ย
ใส่แน่นดี ราคาก็ถูกพร้อม ก็ผมน่าจะคิดว่าหลายท่านก็สิใส่แบบนี้อยู่ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตู้กันนะครับสำหรับ ตู้เครื่องเสียงชุดนี้นะครับ นะครับ หลังคอร์ดตัวนี้คอร์ดสามทางนะครับ ตัวนี้ปีนะครับ หลังปี คือต่อจาก mix นะครับนี่เห็นนี่ mix ลงมาปุ๊บ ลงมาเข้าคอร์ดครับ แล้วก็จากคอร์ดนะครับ ลงไปหา ไอเออจาก pre นะครับขอโทษนะครับจากจาก mix นะครับนี่ตอนนี้ จาก mix ลงมา หา pre นะครับ pre คาราโอเกะ แล้วก็จาก pre คาราโอเกะไปหา cross cross แล้วก็แตกไปสามทางนะครับไปหา power ตามนี้นะครับแล้วก็นี่ครับจุดเด่น หลายท่านก็เอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ กันแล้วแล้วมีอีกหลายท่านใส่แบบนี้อยู่ผม เชื่อเลยครับว่ามีหลายท่านใส่แบบนี้ แบบบ้านๆไอ้หลีครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตู้กันนะครับ นี่นะครับคือตู้
ใด
เดี๋ยวต้องโยกข้างๆนะพี่น้อง
แม่ละเต้าคืนบ่มีใด
เบส ตัวนี้เป็นคล้ายๆเจบินนะครับเจบินคู่
แม่ละเต้าคืน เอ้
แล้วก็
ยเอ้
กระแทกหน้านะครับนี่
ย
เบสครั้งละสามใบนะครับ
เอ้ ย
เบสครั้งละสามใบ
บ
ก็ที่สองจุด
่
หกหกโอห์มนะครับ ครั้งละสามใบแล้วก็กลางกลางนี่ครับ กลาง ตัวนั้นเป็นกระแทก
บัดนี้พ่อจะว่าตอนนั้นเอินใจได้สัน
กระแทกคางสิบห้านิ้วนะครับเพิ่นเอามาเฮ็ดเสียงกลางครับ
มาสะเดอสันพระให้ด่วนมาแต่เดียวนี้
ตามมีตามนั่นแหละครับเอามาดัดแปลงใส่กันไป
จับเอาอาสนะมา
เอาตู้เบสมาเฮ็ดเสียงกลางนะครับ
คันตะกะให้ฟังฟัง
เสียงก็ตามที่ได้ยินแล้วก็เสียงแหลมนะครับ
ในสันเขาตารางบ้านจึงมาจะด่วนมา
เป็นจรวด ข้างละสองดอกครับจรวด
แล้วจังใส่แคมมาคันตะ
ยี่ห้อ K Power ครับ
เกตโตดีพระองค์ทรงผ้าสีที่อัศนัยมา
ดอกสิบห้า ในตู้นี้เป็น
หนีจากผ้าลากวางกลางคืนขันไก่สนมนอนบ่ได้
เอ็ม เอส เศร้านะครับแล้วก็ตัวเป็นค่านี้ตามที่เห็นนะครับเป็นค่านี้ ตู้ในนี้ก็สิเป็น
มีหูเหนือกาย
เอ็ม เอสเศร้ากัน นะครับดอกสิบแปดนิ้ว
นายสันเขียนหน่อยมาจับจองทางหลัง
เอ็ม เอสแต่ว่าตัวนั้นเป็น K Power ครับสองดอก
ไปถึงวังนาที่เวินแม่อโนมานาม
เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับตู้กระแทกหน้าเนี่ยครับ
ปุงผมงามมวยเก่าริมนาที่แคมฟังบอนไปหยุดจอดยังเศร้ามาฟังนาที่บอกว่าพ่อตอนนี้เมื่อสาไปได้สัน ให้เอาอาสนัยพันเต่าคืนเมื่อบานนายสันจุงเอาได้คันตะกะแล้วกะยางทางละห้องหำให้จูงมาจะดวนเมื่อ มากะอกแตกบางตายอยู่วางเดินกลับ ระวังคนพ่วมโดนกี่มอมาเจียนแกง
ดอกนี้เป็น เอ็มเอสนะครับ
เหลือแต่อันไพ่แบงในสันใหญ่ยางจับเต่าทางไปทางพิมพาดองตื่นนอนหนาวต่อหนาวก็เกิดหอนบ่เห็นทีผัวขวัญคือจะนอนเฮียงกันระวางแรงว่านนี้เห็นแต่เตียงกับมุงนุ่งตอมอยู่โพผู้หอมนอนน้ำกันออมออมก็มานอนสู่วัน
อันนี้คือหน้าเวทีนะครับหน้างาน สิประมาณนี้นะครับ เสียงตอนนี้เปิด
บัดฝ่ามือนี่นั่นพี่ดำดูไปใส่
แค่สองขีดนะครับ
พี่สั่งไล่นางหนีห่างพิมผ้านอนนางทำผิดอีหยังเลว
นะครับ เป็นงานทอดเทียนนะครับพี่น้อง
นางทำผิดอีหยังเลว
ตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะครับ
สั่งหนีไปนั่นโบกาวพิมพ์ผ้ายาวยาวนางพิมพ์ดอยกาวจาเขียดอีหยังผู้ขาพระนางนาคผิดหยัง